พี่ช้างครับ บทไหนในคณิตศาสตร์ยากมากที่สุดครับเมทริกซ์หรือจำนวนเชิงซ้อน
จำนวนเชิงซ้อนครับ
จำนวนเชิงซ้อนหรือเวกเตอร์
จำนวนเชิงซ้อนครับ
จำนวนเชิงซ้อนหรือฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลและลอการิทึม
นี่เริ่มเลือกยากนิดนึงฟังก์ชัน exponential และ logarithm ครับ
ฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลและลอการิทึมหรือสถิติฉบับสมบูรณ์ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น
โอ้นี่ยืนยันชัดเจนเลยว่า expo log ยากกว่า
ฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลและลอการิทึมหรือฟังก์ชันตรีโกณมิติ
อันนี้ต้องเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติครับเพราะเป็นบทของพี่เอง
ฟังก์ชันตรีโกณมิติหรือเซต
ฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติหรือระบบจำนวนจริง
ฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติหรือตรรกศาสตร์
โอ้ตรรกศาสตร์ไม่ต้องมาเทียบเลยครับฟังก์ชันตรีโกณมิติยากกว่าครับ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติหรือลำดับและอนุกรม
ยังคงยืนยันครับความยากยังเป็นของฟังก์ชันตรีโกณมิติอยู่ครับ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติหรือหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็น
อันนี้เริ่มลังเลใจแล้วเพราะว่าพี่ก็แพ้ทางในหลักการรับเบื้องต้นเหมือนกันแต่ว่าก็ยังยืนยันว่าเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติหรือความสัมพันธ์และฟังก์ชัน
โอ้โหตรงนี้ถ้าไปเจอโจทย์ยากๆมันก็ ออกยากเหมือนกันนะ เอ้า ขอเป็นความสัมพันธ์และฟังก์ชันครับ
ความสัมพันธ์และฟังก์ชันหรือแคลคูลัส
ยังเป็นความสัมพันธ์และฟังก์ชันครับแคลคูลัสยังไม่ยากเท่าไหร่
ความสัมพันธ์และฟังก์ชันหรือเรขาคณิตวิเคราะห์และภาพตัดกรวย
ถ้าให้พี่เลือกความสัมพันธ์และฟังก์ชันยากกว่าครับเพราะว่าเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ย พี่ว่าพี่เข้าใจลึกซึ้ง